สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีครับพี่น้องปองปายมื้อนี้มาพบกับสองสาวนอนคือเก่าพี่น้องคนเก่าคนเดิมมื้อนี้ได้อิหยังสู่พี่น้องกินค่ะ มื้อนี้ได้หลายอย่างพี่น้องได้ยำปลากระป๋องเนาะ อาหารภัตตาคารยำปลากระป๋องแล้วก็ผักลวกแครอทบรอกโคลีผักสดก็สิมี ผักหอมหมักแตงค่ะแล้วก็หอมแดง ผักสลัดคอสค่ะแล้วก็มีปลาแห้งเนาะพี่เพิ่นให้มาแล้วก็ อันแจ่วบองค่ะพี่น้อง แจ่วบอง พี่เพิ่นให้มาแซ่บแซ่บ ปลาหัวขาด อันนี้เจ้านอนอบเอาค่ะ แจ่วบองแซ่บครับ คุยเล็บน้อง ยำแบบ อันนี้ปลากระป๋องเยอรมันเลยค่ะพี่น้อง มันยำน่าแซ่บ <coughs> หอมจัง หิวข้าว ยำง่ายๆค่ะ ปลากระป๋องเยอรมันมันสิออกหวานๆเลยพี่น้อง สาวมันเป็นคนมักกินปลาแห้ง บ้านเฮาก็สิกินข้าวแลง อบแค่2 นาทีเลยพี่น้อง ค่ะยำปลากระป๋องแซ่บ เพิ่นว่าเพิ่นเฮ็ดเองพี่น้องแซ่บอยู่ แจ่วบอง สาวนวลก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องนะคะ ที่เขามากินข้าวนำกันแซ่บๆเนาะพี่น้องมาเบิ่งว่าเทื่อหน้าสาวนวลสิพาเฮ็ดหยังกินหยังจั่งใดก็ขอบคุณมากๆค่ะ ถ้า สาวนวลกินไม่สุภาพผิดเว้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเจอกันคลิปหน้าค่ะขอบคุณมากค่ะบ๊ายบาย